มีการปรับปรุงเงื่อนไขข้อยกเว้นกรณีของแอลกอฮอล์ใหม่ครับ ดื่มเพียงแค่น้อยนิดก็ทำให้คนเสียชีวิตได้ แม้ว่าจะไม่เกิน 50 มิลลิกรัม ขับรถดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกิน 50 mg% ประกันปฏิเสธได้หรือไม่ หลายท่านคงทราบนะครับว่าในเรื่องของข้อยกเว้นของการประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ ปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดนะถ้าเกิน 50 mg% ในเส้นเลือด บริษัทผู้รับประกันสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ แต่ถ้าเกิดมีผลตรวจว่าแอลกอฮอล์ไม่เกิน 50 mg% ในเส้นเลือด บริษัทประกันภัยปฏิเสธได้หรือไม่ หลายท่านก็คงทราบนะครับว่าก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ แต่ด้วยปัจจุบันนี้นะครับ การทำประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ เขาได้มีการปรับปรุงเงื่อนไขข้อยกเว้นกรณีของแอลกอฮอล์ใหม่ครับ ถ้าหากว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกิน 20 mg% ในเส้นเลือดกับบุคคลดังต่อไปนี้ 1. บุคคลที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ในขณะขับขี่รถยนต์ปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกิน 20 mg% นะครับในเส้นเลือด บริษัทผู้รับประกันภัยสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ 2. บุคคลที่ใช้ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ชั่วคราว มาขับรถแล้วในขณะเกิดเหตุ มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกิน 20 mg% นะครับ บริษัทผู้รับประกันภัยก็สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้เช่นเดียวกัน 3. บุคคลนั้นเคยถูกเพิกถอนหรือถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ ขณะขับขี่รถยนต์มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกิน 20 mg% ในเส้นเลือด บริษัทผู้รับประกันภัยสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้เช่นเดียวกัน และ 4 นะครับ ผู้ที่ไม่เคยมีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์เลย ในขณะขับขี่รถยนต์ปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกิน 20 mg% บริษัทผู้รับประกันภัยก็สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือเงื่อนไขที่มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี 2563 ถ้าบุคคลดังต่อไปนี้นะครับ มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกิน 20 mg% บริษัทผู้รับประกันภัยสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้แล้วนะครับ คือ 1. ผู้ขับขี่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ 2. ผู้ขับขี่นั้นใช้ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ชั่วคราวมาขับขี่รถยนต์ในขณะเกิดเหตุ 3. ผู้ที่เคยถูกพักใช้หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ 4. ผู้ที่ไม่เคยได้รับใบอนุญาตขับขี่ และหากผลตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกิน 20 mg% บริษัทผู้รับประกันภัยสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้แล้วนะครับ นี่คือความสำคัญนะครับในเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์นะครับแม้ว่าจะไม่เกิน50มิลลิกรัมแต่ปัจจุบันนี้การปรับปรุงเงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับเห็นความสำคัญในเรื่องของผู้ขับขี่ที่ดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่รถยนต์แม้จะดื่มเพียงแค่น้อยนิดก็ทำให้คนเสียชีวิตได้ดังนั้นต่อไปนี้ขอทุกท่านเห็นความสำคัญนะครับว่าถ้ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดแม้จะไม่เกิน50 mg% ในเส้นเลือดบริษัทผู้รับประกันภัยสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้แล้วครับ